ถ้าสมมติผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นแล้วเราไม่เข้าไปช่วยผู้ป่วยมีโอกาสตาย 100% แต่ว่าถ้าสมมติเรากล้าที่จะเข้าไป CPR ก็เพิ่มโอกาสที่ผู้ป่วยมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นเครื่อง AED นะครับสำคัญที่สุดก็คือตอนช็อกเพราะเครื่อง AED เนี่ยทำให้คนที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ยกลับมาเต้นปกติได้แล้วก็ทำให้พวกเราที่หัวใจเต้นปกติเนี่ยหัวใจหยุดเต้นได้เหมือนกันครับ CPR นะครับเป็นการกู้ชีพผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับเพื่อช่วยให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายให้เพียงพอนะครับซึ่งถ้าสมมุติเราไม่ CPR ให้ทันเวลานะครับก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นคืนชีพกลับบ้านลดลงครับ อันดับแรกนะครับก็คือมีผู้ป่วยหมดสตินะครับแล้ว2ก็คือมีผู้ป่วยหยุดหายใจอันดับ3ก็คือเราคลำชีพจรบริเวณ carotid artery นะครับก็คือบริเวณข้างลำคอตรงนี้ครับเป็นเวลาขั้นต่ำ10วินาทีถ้าสมมติคลำไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถเริ่มปั๊มหัวใจได้ทันทีเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องดู scene safety ก่อนดูว่าบริเวณที่ป่วยหมดสติปลอดภัยหรือเปล่าครับโดยอาจจะดูว่าถ้าสมมติผู้ป่วยเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบริเวณกลางถนนเนี่ยเราก็ต้องพาผู้ป่วยเนี่ยออกมาบริเวณที่ปลอดภัยก่อนครับหรือว่าถ้าผู้ป่วยโดนไฟฟ้าช็อตเราก็ต้องพาผู้ป่วยออกมาบริเวณที่ปลอดภัยก่อนทำการช่วยเหลือครับเราก็ต้องเรียกผู้ป่วยครับโดยอาจจะสะกิดบริเวณไหล่ของผู้ป่วยทั้งสองข้างแล้วก็เรียกว่าคุณว่าผู้ป่วยรู้สึกตัวหรือเปล่าครับหลังจากนั้นเราก็สังเกตการหายใจของผู้ป่วยนะครับว่าผู้ป่วยหายใจหรือเปล่าโดยอาจจะใช้หูฟังบริเวณที่บริเวณจมูกของคนไข้ครับโดยอาจจะร่วมกับการมองบริเวณหน้าอกของคนไข้ว่ามีการเคลื่อนที่หรือเปล่าครับโดยถ้าสมมุติเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับอาจจะเพิ่มด้วยการคลำชีพจรบริเวณลำคอครับทั้งสองข้างว่าผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นหรือเปล่าโดยถ้าสมมุติเราเจอผู้ป่วยที่หมดสติแล้วก็ไม่มีการหายใจเราก็จะต้องโทรเรียก169เพื่อเรียกรถพยาบาลและทีมช่วยเหลือเพื่อมาช่วยเหลือแล้วหลังจากนั้นเราจึงทำการ CPR คนไข้ครับโดยวิธีการกดเนี่ยเราจะกดด้วยความลึก 2-3 นิ้วด้วยความเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาทีโดยความเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาทีเนี่ยก็คือจะตรงกับจังหวะของเพลงสุขกันเธอเราพอดีนะครับโดยการทำ CPR นะครับเราจะปั๊มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีผู้อื่นมาช่วยหรือจนกว่าจะมีเครื่อง AED มาเครื่อง AED เป็นเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจนะครับโดยจะกระตุ้นหัวใจให้กลับมาเต้นเป็นปกติได้ในบางกรณีนะครับโดยเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวประเมินเองนะครับว่าสามารถช็อคได้หรือเปล่าครับหลังจากที่เครื่องมาคนที่ปั๊มหัวใจเนี่ยก็คือปั๊มหัวใจต่อแล้วก็คนที่มาเนี่ยก็คือทำการติดแผ่นแปะบริเวณหน้าอกของผู้ป่วยทั้งสองข้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องจะบอกนะครับว่าหยุดสัมผัสผู้ป่วยเครื่องจะทำการวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจว่าทำการช็อคได้หรือเปล่าก่อนทำการช็อคต้องทำการ safe shock โดยการพูดว่าฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูว่าไม่มีผู้อื่นเนี่ยสัมผัสตัวผู้ป่วยครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยก็จะถูกช็อคไปด้วยครับแล้วหลังจากนั้นถึงทำการช็อคครับสุดท้ายสิ่งที่หมอจะบอกนะครับถ้าสมมติผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นแล้วเราไม่เข้าไปช่วยเนี่ยผู้ป่วยมีโอกาสตาย 100% ครับแต่ว่าถ้าสมมติเรากล้าที่จะเข้าไป CPR เนี่ยก็เพิ่มโอกาสที่ผู้ป่วยมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นครับ